ครับสามเทคนิคเลือกใส่ล้อเตาเผาขยะให้ปลอดภัยนะครับ อันที่หนึ่งครับ เราต้องดูน้ำหนักและก็ขนาดของเตานะครับ ว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ ก็ถ้าน้ำหนักเตาประมาณสองร้อยกิโลขึ้นไปก็ใส่ล้อเหล็ก สี่ถึงห้า นิ้วนะครับ อันที่สองถ้าใช้ในพื้นที่ลาดเอียง ก็ควรจะใช้ล้อที่สามารถล็อกได้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการลื่นไหลนะครับ อันที่สามนะครับ หากต้องการความสะดวกสบายในการหมุนหมุนหมุนเตาไปมานะครับ ก็ใช้เป็นล้อแป้นเป็นนะครับ ซึ่งจะสามารถหมุนได้รอบทิศทางได้นะครับ ก็จะสะดวก และมีความรวดเร็วในการทำงานนะครับ หากสนใจข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเตาเผาขยะไร้ควัน ติดตามได้ที่เพจหรือ YouTube ของขุนเดชเตาเผาขยะไร้ควัน จะมีสาระดีๆมานำเสนอให้เป็น